สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Focus สองจุดศูนย์ เอส คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด เครื่อง สองพัน ซีซี ตัวท็อป เกียร์ออโต้ มีระบบ M บวกลบ ใช้งาน สอง ระบบน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดถังโดนัท ติดตั้งที่ศูนย์บริการลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ภายในสวยสะอาด กระจกไฟฟ้าใช้งานครบ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุด แอร์เย็นจนหนาว สีสวยมีตำหนิบ้างเล็กน้อย ภาษีหมดกันยาปี หกหก ก็อีกหนึ่งปีเต็มครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ รถอยู่หนองจอกกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว